ไปแล้ว
เออเก่งอ่ะเก่งอ่ะ
มันนึกแข็งกูหมอหนูกูปวดแขนงอนแขนเลย นึกคือก้มเอาลงไปหุ่น
อื
อย่ามางือ
ม ไปว่าหลานเนาะ ว่าหลานน้อยทำไมอ่ะ ยายพาดูไอ้แสบแสบอยู่บนต้นไม้อีกแล้ว โดนแน่ นี่หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
ตัวอะไรล่ะตัวอะไร
ตัวนี้แหละพุ่นอ่ะสุดยอดเลยมันนี่เอ้าอย่าล่อมึงอย่าล่อ
นี่เอามา นี่ผักกาดไง น่าผักขาวๆน่ะมันหมักไปกินไก่น่ะเห็นบ่ล่ะไปแล้วนะ
อืม
นี่ละตัวนี้ตัวการเลยล่ะนี่
ก็ไปแล้ว
กูน่ะ
เป็นไรได้ลูกไก่เลย
คักอีวีเลยมาหน่อยสองศูนย์เพราะน่ะมันเป็นจอกไป
เนี่ย เนี่ย
ไม่ได้
อย่านะอย่านะ
ฮะ
แน่แน่แน่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนี่นี่คุณอ่ะ
ตื่นแล้วใกล้กันตื่นแล้ว
มันไปหาแม่ หยุด ดารามูสิ ท่านไม่ต้อง
เกิดเขาว่าเราว่านู่นมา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  มาที่ไหน มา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 
หลานกับพ่อหลานเนาะโอ้
ยังเงาเงาดูนี่ งามงามกับมันอยู่บ้านน้องดูจ้ะ หัวแง่มันคือกัน แง่คือกันแง่คือกันแง่คือกัน
อืมเอาเลยเอาเลย ชะอี
จะรอดมานี่จะรอดมานี่เห็นไหมดิ
กินข้าวกับปลาปลาที่บ้านไม่มีเลยบอกมาคุกอีก
พอแล้วมันจำนำพากันกินนี่แล้ว มันนั่นก็จ้องจ้องจ้องอยู่นั่น
<laughs> อยากกับเขา อยากกับเขา
รอก่อน
เอาไปเอาเอาปลาแดกเอาไปจอมใส่เครื่องนะ ชูรสเอาไอ้ชูรสเอาไอ้
โอ้เดี๋ยวสิใส่ให้กินดอกยามกินก็ใส่ไผ่ชาน ที่เก็บของอันนี้มันแล้วก่อน
แล้วตัดขึ้นนี่เราก็ยังกินค่ะตัด
ไหนน้ำหนูอยู่ไหน เว้ย
กินข้าว อีผักกาด ผักกาดกระเตาะสามารถเตรียมมาจากเม็ดหยงก็มาแล้วผักกาด นะนั่น มาเอา
โดนขาบอีกดิ
ผักกาด มาแล้วมาขาวแซวเลย ผักกาด ปานหยานผักกาด
ประกาศไปเลย
ผักกาดออกไปลูกไป
ประกาศไป
ไปเลยอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆเลย
ประกาศ
เคยขามันมันหยาน
อืม
ถอยมาเลย
ประกาศไปเลย ประกาศไปเลย
ไม่กินเลยสนใจแล้วกินอย่างเดียว ขาว
สองตัวนี้มันพยานไผแล้วนี่
บอก
นี่
อะไรมันอย่างกันเลยถอยมาถอยมา
แฮ่
หนูจะอยู่